อีกแล้วค่ะ มาที่นี่อีกที่นี่เป็นแหล่งกบดานของวัยรุ่นเชียงใหม่ยุค
แล้ว
เก้าสิบ เลยนะ ใครที่อยากได้ร้านนั่งชิลร้านหมูจุ่มบรรยากาศดีวิวสวยติดกับริมแม่น้ำนี่เลยค่ะทุกคนสำเนียงหมูจุ่มน้ำซุปขั้นเทพเออคือมาร้านนี้รอบที่สิบแล้วค่ะมีสองโซนด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นโซนข้างนอกจะเป็นโซนบาร์แบบนี้นะคะ
ที่ ร้าน
หรือว่าโซนข้างในที่ติดกับริมแม่น้ำค่ะก็ไม่ได้อย่างที่คิดเลยค่ะ
รา
ถ้าหมูจุ่มเนี่ยจะขายเป็นเซตนะคะเซตเริ่มต้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทได้ทั้งชุดหมูแล้วก็ชุดผักเลยจะเสิร์ฟน้ำซุปมาในหม้อดินแบบนี้บอกเลยหอมปลามากร้านนี้มันเด็ดค่ะทุกคนตีไข่แล้วก็เอาหมูจุ่มอย่างนี้ไปเลยจะมีน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วทำเองสโลแกนคืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะอันนี้เรื่องเจ้าของร้านมารินน้ำนันนึ่งปลาจุ่มแน่นๆอย่างนี้ก็มีนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าที่นี่มีเนื้อด้วยนะเนื้อสันในหมักค่ะไม่คาวเลยกินกับน้ำจิ้มแจ่วคือแซ่บต่อไปเมนูกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ร้าน ที่ร้าน ค่ะ จริง ชุด ที่บาท เป็น
ตัวนี้ก็ห้ามพลาดเช่นกันเพราะกุ้งเขาเนี่ยสดใหม่แล้วก็หวานมากราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยร้านนี้มันปังมากขนาดยำวุ้นเส้นเนี่ยเขายังใช้วุ้นเส้นจากหมูกระทะเลยทุกคนที่จะมีความเหนียวหนึบเป็นพิเศษเป็นร้านอื่นเนี่ยหาไม่ได้นะคะวุ้นเส้นเกรดนี้แล้วเสือร้องไห้จะไปพลาดเด็ดขาดนะคะ
แล้ว
ทุกคนว่าเด็ดมากคือที่สุดของที่สุดของที่สุดค่ะของโปรดของน้องแก้มขี้เหล้านั่นก็คือเอ็นไก่ทอดค่ะทุกคนด้วยงาขาวกัดเข้าไปคือกรอบกรุบๆเลยอัดวาซาบิก็มีนะตัว
มาแล้ว กับเข็ม โรย ปูอัด เบิก
signature ของร้านนั่นก็คือจิ้งหรีดทอดนั่นเองทอดกับใบมะกรูดหอมกรอบอร่อยราคาแปดสิบบาทเองแล้วขี้เหล้าก็ได้สั่งยำหมูยอแล้วก็ยำไข่เค็มมาเพิ่มยังไม่หมดนะร้านนี้มีดนตรีสดด้วยจ้าใครที่อยากมาม่วนมาจอยนะคะ
ค่ะ
ต้องร้านนี้เลยค่ะม่วนไม่ม่วนก็ดูเพื่อนเราละกันค่ะนี่ก็คือมาหลายรอบจริงๆนะ feel แฟนหรือ
ค่ะ ฟิ
feel ไม่มีแฟนก็มาได้ค่ะบรรยากาศดีมากเปิดตั้งแต่
ร้าน
สิบโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ อยู่หลังสวนหลวงรเก้ามาไม่ยากเลยค่ะแนะนำเลย
开呀花儿。